สวัสดีครับกับผมนายรัชนนท์ทองใบ จากโรงเรียนมัธยมการพืชผล ปัจจุบันศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก แผนการเรียนวิทย์คณิต โครงการห้องเรียนพิเศษ ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ครับ งานอดิเรกคร่าวๆของผมนะครับจะมีดังนี้ครับ การศึกษาหลักการทำงานของเทคโนโลยีและเครื่องจักรต่างๆ โดยเฉพาะเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับอวกาศ การฟังพอดแคสต์ และท้ายที่สุดคือการเข้าร่วมงานอีเวนต์ต่างๆ เช่น งานหนังสือ งานคอสเพลย์ และงานเกมครับ ส่วนความสามารถพิเศษของผมสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐานได้ การใช้โปรแกรม Photoshop การทำ ทรีดี Model รวมถึงการทำงานเกี่ยวกับ Digital Art ซึ่งโปรแกรมที่ผมใช้หลักๆจะเป็น Clip Studio ครับ และการเป็นช่างถ่ายรูปครับ ผมเลือกคณะวิศวกรรมเครื่องกลในมหาวิทยาลัยขอนแก่น เนื่องจากผมมีความสนใจในด้านหลักสูตรภาคบังคับของตัวคณะ วิชาพื้นฐานวิศวกรรมเครื่องกล และวิชาชีพวิศวกรรมเครื่องกล อีกทั้งยังมีครูอาจารย์และบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับวิศวกรรมศาสตร์ รวมถึงสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการศึกษา ผมเชื่อว่าการได้ศึกษาในมหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะวิศวกรรมเครื่องกล จะทำให้ผมประสบความสำเร็จในเป้าหมาย และพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไปได้ครับ